โอ้พี่ใหญ่เขาตัดหน้ามานะครับเราแตะเบรกนิดนึงครับเห็นไหมครับถ้าเท้าเรายังอยู่ที่เบรกเนี่ยนะครับเราสามารถนะครับ เหยียบเบรกได้เลยนะครับนะครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถนะครับโดยที่นะครับผมจะมาบอกวิธีว่าทำไมมือใหม่นะครับถึงเบรกไม่ทันนะครับน่าจะช่วยสำหรับมือใหม่ในการเบรกนะครับว่าทำยังไงถึงจะได้เบรกทันนะครับในกรณีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโค้งไฟแดงนะครับเหตุการณ์ด้านหน้านะครับที่ไม่เป็นที่น่าไว้ใจนะครับสถานการณ์ที่เขามีการเบรกกันเยอะแยะนะครับ เราจะทำยังไงนะครับมือใหม่ถ้าเราขับออกต่างจังหวัดนะครับเราถึงจะเบรกรถทันนะ มีวิธีครับนะครับส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันครับนะครับก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ พร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในการเบรกนะครับ เบรกยังไงนะครับเราจะมีวิธีการ คุมรถยังไงเบรกยังไงให้รถอยู่นะครับ เวลาผมขับรถ เมื่อผมไม่มั่นใจนะครับผมจะยกเท้ามารอที่เบรกครับนะครับ เวลาผมขับรถเนี่ยนะครับ เราก็จะประเมินด้านหน้านะถ้าเราประเมินแล้วว่าเอ๊ะด้านหน้า มันน่าจะมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจนะครับผมก็จะยกเท้ามารอที่เบรกนะครับช่วงที่เรายกเท้ามารอที่เบรกเนี่ยนะครับ เราสามารถเหยียบเบรกได้เลยนะ อย่างสถานการณ์นี้นะครับผมยกเท้ามารอที่เบรกครับผมแตะเบรกเบาๆครับ ผมคาดการณ์แล้วว่ารถเขาจะต้องเข้ามาเลนผมนะครับผมเบรกรอเลยครับนะครับเสร็จแล้วนะครับผมมองกระจกมองขวาครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเติมคันเร่งครับนะครับ พอเติมคันเร่งปุ๊บนะครับ ผมก็ปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็เติมไปครับนะครับเติมคันเร่งมาปุ๊บนะครับเมื่อเติมคันเร่งเสร็จแล้วนะครับผมมองซ้ายครับเห็นหน้ารถเต็มคันครับผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วผมก็กลับเข้ามาอยู่เลนซ้ายมือนะ ผมก็ขับไปเรื่อยๆครับนะครับ บางทีก็มอง ตามองหลังมองกระจกมองหลังนะครับ ดูมีรถมานะครับ ผมก็ไม่ผีผามออกไปนะครับ แต่ด้านหน้าเขาชะลอเขาเบรกนะครับผมก็เบรกครับผมแตะเบรกเบาๆครับ ให้รถชะลอนะครับให้รถทางขวาเขาแซงไปนะครับแล้วผมก็ชะลอครับชะลอเบรกนะครับแล้วผมมองกระจกมองขวานะครับ มองกระจกมองขวาเสร็จแล้วนะครับผมจะออกขวาแต่เผอิญด้านหน้าครับตรงนู้นมันเป็นทางบีบนะครับผมออกไม่ได้แล้วนะครับผมก็ชะลอครับ ชะลอเบรกนะครับผมก็ขับตามไปก่อนครับ แล้วก็ผมก็ยกเท้ามาที่คันเร่งนะครับเติมคันเร่งเบาๆครับ ปล่อยรถไหลตามไปเรื่อยๆครับตัวนี้เรายังขับเร็วไม่ได้นะเราก็ขับตามไปช้าๆไปก่อนครับ นะครับ เราก็ยังไม่รีบนะครับเป็นเขตชุมชนเราก็ขับตามเรื่อยๆครับนะครับ รอให้มีจังหวะแซงเราค่อยแซงนะครับ ตักขับตามไปก่อนครับนะครับ ตอนนี้เท้าผมอยู่ที่คันเร่งนะครับแตะคันเร่งเบาๆครับ ด้านหน้ารู้สึกว่าจะมี2เลนแล้วนะครับผมมองกระจกมองขวาครับไม่มีรถมาปุ๊บผมเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับแล้วก็มองด้านหน้านะครับมีรถมาครับแต่ว่าเขายังไม่ออกมานะครับผมเติมคันเร่งไปครับ เติมคันเร่งไปปุ๊บนะครับ เติมคันเร่งไปเสร็จแล้วนะครับผมจะเข้าซ้ายใช่ไหมครับแต่ด้านหน้านะครับมีรถคันใหญ่สีเหลืองอยู่นะครับผมยังไม่เข้านะครับ ใกล้ๆใกล้ๆก่อนเลยไปก่อนแล้วค่อยเข้านะครับ ผมมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับไม่มีรถมานะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเข้ามาเปลี่ยนเลนมาอยู่เลนซ้ายครับปุ๊บ แล้วผมก็ขับไปเลยนะ ตอนนี้เท้าผมอยู่ที่คันเร่งนะครับ ผมก็ขับไปเรื่อยๆครับประมาณนี้ครับ ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้ครับเวลาที่เพื่อนๆนะครับ ประเมินเหตุการณ์ด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโค้งไม่ว่าจะเป็นรถ เยอะไม่ว่าจะเป็นรถวิ่งออกมาจากซอยนะครับรถจ่อมาจากซอยนะครับติดสี่แยกไฟแดงนะครับ การยกเท้ามารอที่เบรกเป็นสิ่งที่ดีครับนะครับอย่างจังหวะด้านหน้านะครับเป็นโค้งนะ เราขับตามไปก่อนครับขับตามโค้งไปนะครับ จับพวงมาลัยนะครับให้มั่นๆนะครับแล้วก็ดึงพวงมาลัยครับตามโค้งนะครับ โค้งยาวๆแบบนี้นะครับเราอย่าเพิ่งใส่นะเราอย่าเพิ่งตามคันเร่งนะครับ เท้า รออยู่ที่เบรกถ้าเราไม่มั่นใจนะครับยกเท้ามารอที่เบรกนิดนึงนะครับ นะครับ พอเราคุมรถอยู่เราคิดว่าเราคุมรถอยู่แล้วนะครับมองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับมีรถมาไหมไม่มีนะครับมีรถพี่ใหญ่อยู่คันนึงนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเปลี่ยนเลนมาอยู่เลนกลางครับนะครับเปลี่ยนมาอยู่เลนกลางปุ๊บ ด้านหน้าเขาเบรกกันนะครับแต่มันเป็นไฟเขียวนะครับเรายกเท้ามารอที่เบรกครับปล่อยรถไหลนะครับปล่อยรถไหลนะครับ เท้ายังอยู่ที่เบรกอยู่นะครับปล่อยรถไหลปุ๊บ เมื่อเราพ้นแยกมาแล้วนะครับ โอ้พี่ใหญ่เขาตัดหน้ามานะครับเราแตะเบรกนิดนึงครับเห็นไหมครับถ้าเท้าเรายังอยู่ที่เบรกเนี่ยนะครับเราสามารถนะครับ เหยียบเบรกได้เลยนะครับ นะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับเป็นจุดยูเทิร์นนะครับมีรถยูเทิร์นมานะครับ เรายกเท้ามาที่เบรกครับปล่อยไหลไปเริ่มๆนะครับ เรามั่นใจแล้วว่าไม่มีรถมาแล้วนะครับรถที่เขายูเทิร์นเขาก็ชิดซ้ายอยู่นะครับเราก็เติมคันเร่งไปครับ ยกเท้ามาเติมคันเร่งไปต่อได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าโค้งเยอะๆนะครับ เพื่อนๆก็ต้องนี่ครับยกเท้าออกนะครับยกเท้าจากคันเร่งปล่อยไหลครับนะครับ ไม่มั่นใจยกเท้ามารอที่เบรกครับแตะเบรกเบาๆครับปึ๊บ ปึ๊บ คุมรถปึ๊บเรียบร้อยปั๊บ เราอยู่ในโค้งเราอยู่ในเลนเรียบร้อยปึ๊บ พอเส้นตรงปุ๊บเราก็เติมคันเร่งไปครับนะครับ เติมคันเร่งไปด้านหน้าเขาเปิดไฟกระพริบคู่นะเราแตะเบรกครับ แตะเบรกครับให้รถช้านะครับ ปึ๊บ ทิ้งระยะห่างประมาณนึงนะเผื่อเขา เบรกกระทันหันหรือว่าไม่เกิดมีการชนกันเราจะได้เบรกทันนะครับ เราขับตอนนี้ความเร็วไม่ได้เร็วเยอะครับประมาณ50กิโลเมตร 50-60 กิโลเมตรนะครับ50ปลายๆนะครับเราก็ไหลตามไปเรื่อยๆครับนะครับไหลตามไปเรื่อยๆครับ ทิ้งระยะห่างประมาณหนึ่งนะครับ ทิ้งระยะห่างประมาณหนึ่งนะครับ เราไม่ไว้ใจครับเรายกเท้ารอที่เบรกครับ นะครับเราเข้าไปใกล้คันข้างหน้านะครับเราก็แตะเบรกเบาๆครับปึ๊บนะครับพอดูสถานการณ์แล้วนะครับโอเคปุ๊บเราก็เติมคันเร่งไปครับ ประมาณนี้นะนี่ครับการยกเท้ารอที่เบรกเนี่ยมันดีครับผมแนะนำเลยนะครับช่วยให้เพื่อนๆขับรถออกต่างจังหวัดหรือว่าขับรถในเมืองเนี่ยได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ อะไรที่เราไม่ไว้ใจไม่เป็นที่น่าไว้ใจเราก็เหยียบเบรกได้ทันเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เท้าเราอยู่ที่เบรกอยู่แล้วนะครับ เราเหยียบเบรกได้เลยนะครับ ช่วงขึ้นเนินสะพานนะครับ เราทิ้งระยะนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ครับนะครับปล่อยไปครับ เรามือใหม่นะครับเรายังคุมรถไม่ชินยังไม่รู้กะระยะนะครับ กดคันเร่งค้างนะครับกดคันเร่งค้างปกตินะไม่ต้องเติมนะครับรถมันจะช้าลงหน่อยตอนขึ้นเนินนะครับแล้วก็เติมอีกนิดนึงครับเพื่อให้รถ เพิ่มความเร็วขึ้นหน่อยนึงนะครับ พอถึงเนินปุ๊บยกคันเร่งครับนะครับ พอลงเนินปุ๊บปล่อยไหลนะครับอาจจะเติมคันเร่งเล็กน้อยนะครับแต่เราไม่เติมเยอะนะครับด้านหน้าเขาเบรกกันแล้วนะครับเรายกเท้ารอที่เบรกครับแตะเบรกได้เลยนะ แตะเบรกครับนะครับ แตะเบรกปุ๊บ แล้วก็ปล่อยครับแตะเบรกแล้วก็ปล่อยนะครับ ด้านหน้าเขาเบรกแล้วปุ๊บเราก็เบรกตามครับปุ๊บ แล้วก็ปล่อยครับ นะครับ พอปล่อยเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ปล่อยไหลครับนะครับ ยกเท้าตอนนี้เท้าอยู่ที่เบรกนะครับเขาเบรกเราเบรกปุ๊บเขาเลี้ยวขวานะครับกระชั้นชิดเลยนะครับ เห็นไหมครับถ้าเรายกเท้ามารอที่เบรกเนี่ยนะครับ เราเบรกได้เลยนะครับถ้าเรายกเท้าจากคันเร่งมาเบรกเนี่ยนะครับบางทีอาจจะเบรกไม่ทันนะครับนี่แหละครับสาเหตุว่าทำไมมือใหม่หัดขับนะครับถึงเบรกไม่ทันนะครับก็เพราะว่า บางทีสถานการณ์ที่เรา ไม่คาดคิดนะครับมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับดังนั้นถ้าเท้าเราอยู่ที่เบรกนี้เราสามารถเบรกได้เลยนะ นะครับฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ ด้านหน้าเขาเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ เรายก คันเร่งครับนะครับยกเท้าเราที่เบรกครับชะลอครับ ชะลอปุ๊บแตะเบรกเบาๆครับนะครับแตะเบรกเบาๆครับปุ๊บ นะครับ มองซ้ายครับไม่มีรถมานะครับเปิดหมุนพวงมาลัยซ้ายครับนะครับ ปุ๊บนะครับ ไหลไปครับนะครับแล้วก็ เติมคันเร่งไปครับ ประมาณนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการขับรถนะครับออกต่างจังหวัดออกถนนใหญ่นะครับ บางทีเพื่อนๆนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วเบรกไม่ทันนะครับ เหยียบผิดเหยียบถูกเหยียบคันเร่งมั่งเหยียบเบรกมั่งนะครับเหยียบเบรกไม่ถูกมั่งนะครับเหยียบเบรกไม่ทันมั่งนะครับ วิธีการนี้นะครับก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับเหยียบเบรกได้ทันนะครับด้วยการยกเท้ามารอที่เบรกนั่นเองนะครับสถานการณ์ไม่เป็นที่น่าไว้ใจด้านหน้านะครับยกเท้ามารอที่เบรกเลยครับนะครับเกิดอะไรขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บเราเหยียบได้เลยนะครับเป็นวิธีที่ผมใช้ตลอดนะครับเป็นวิธีที่ผมนะครับ ทำจนเป็นนิสัยแล้วล่ะนะครับก็เลยคิดว่าตอนแรกผมก็นึกว่า เพื่อนๆคิดว่าไม่น่าจะมีประโยชน์ไม่น่าจะอะไรมากมายนะครับเพราะว่าคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้นะครับจนวันหนึ่งนะครับ มีน้องๆถามเข้ามาว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ รู้อยู่แล้วข้างหน้าเขาเบรกกันนะครับแต่เบรกไม่ทันนะครับอะไรยังไงผมก็เลยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า น่าจะเป็นเพราะอย่างนี้แหละนะครับเพราะว่าวิธีการยกเท้ามารอที่เบรกเนี่ยปุ๊บปั๊บเราเบรกได้เลยนะ ก็ไว้เป็นแนวทางเป็นความรู้นะครับเป็นประสบการณ์มาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเพิ่มเติมอะไรยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ